สวัสดีค่ะชาวราศีธนูทุกท่าน คลิปนี้เปิดไพ่ชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีธนูธาตุไฟสัญลักษณ์ก็เป็นรูปธนูนะคะ เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมโดยประมาณ เดือนนี้มีไพ่ที่เหมือนกันถึงสามคู่เลยนะคะ ก็เป็น Chariot ก็เป็นคนที่ว่ายืนบังคับรถม้าอยู่นะคะ อันที่สองก็เป็น Judgment แล้วก็อันที่สามก็เป็นไพ่ The Fool เป็นเด็กนะคะ เดือนนี้ชาวธนูปกติชาวธนูจะเป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายนะคะ ได้ไพ่ Chariot เนี่ย เป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายจะทำอะไรก็จะค่อนข้างที่จะขยันอดทน คืออดอดทนต่อเนื่องด้วยนะคะ ไม่ค่อยจะล้มล้มเลิกกลางคันนะคะ แล้วเวลาทำอะไรก็มักจะคิดอย่างรอบคอบนะคะ คือมองเห็นความก้าวหน้า มองเห็นความก้าวหน้าก็จะมุ่งไปทางนั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ Chariot ที่กลับหัวในเดือนนี้ก็จะให้ผลในด้านลบนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะพักผ่อนนะคะ รู้สึกว่าพลังงานมันหมด แต่ว่า แต่ว่ามีไพ่ Judgment มาเนี่ยก็หมายถึงการเกิดใหม่นะคะ คือไพ่ Judgment ที่ได้ได้เปิดเปิดขึ้นมานี่จะหมายถึงการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็ไพ่ The Fool ก็เป็นลักษณะของการกล้าเสี่ยงลงทุน คือลองผิดลองถูกนะคะ ไพ่ The Fool ยังหมายถึงการได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ บางทีก็หมายถึงใช้ชีวิตแบบไร้สาระนะคะ อาจจะไม่มีอะไรให้ทำนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะมีการเดินทาง หรือว่าโยกย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ รวมถึงมีการเปลี่ยนอาชีพทำงานหลายอย่าง มีมีเงินหลายด้าน ชาวธนูที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่ามีการอบรมก็จะมีการเรียนแบบใหม่นะคะ หรือว่าย้ายสถานที่เรียน หรือว่าชาวธนูบางคนมีบุตรบริวารก็อาจจะยุ่งเกี่ยวกับพวกเรื่องการเรียนการศึกษาสถานที่เรียนของบุตรบริวารเรานะคะ ดังนั้นเดือนนี้อาจจะมีอุปสรรคหลายอย่างนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ย่อท้อหรือว่าหยุดพักนาน คือทำนู่นทำนี่กล้าเสี่ยงนะคะ ตามไพ่นะคะ ก็จะเจริญขึ้นแน่นอนนะคะ คือถ้าเราลุกขึ้นเร็วแล้วก็จะยิ่งสร้างความเจริญได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเราลุกช้ามันก็ก็พอดีหมดหมดเดือนไป ก็ไปเดือนหน้าอีกนะคะ เดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ระวังก็จะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ หรือไม่ก็อาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับการเดินทาง ซ่อมรถ หรือว่าซื้อรถ บางคนก็อาจจะเหนื่อยเรื่องการเดินทางนะคะ มีปัญหาเรื่องการเดินทาง เรามาเปิดไพ่ตัวตนนะคะ ว่าชาวธนูเดือนนี้จะรู้สึกอย่างไรบ้าง ก็ได้ Chariot กลับหัวถึงสองใบนะคะ ก็คงจะหมายถึงว่าชีวิตช่วงนี้ก็อาจจะอยากพักผ่อนนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ก็ถ้าทำงานนะคะ คือมันจะมีงานใหม่ๆ เป็นอาชีพที่สองที่สามแล้วก็มีรายได้เพิ่ม แล้วก็เงินก็จะเพิ่มด้วยนะคะ จับได้ไพ่มีไพ่เด็กถึงสี่ใบนะคะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่าย บุตรบริวาร หรือว่าคนที่เราต้องดูแล รวมอันนี้มีไพ่เด็กแล้วมันมีไพ่ Judgment นี่ ก็ขอทายไปเกี่ยวกับเรื่อง นอกจากเด็กแล้วก็จะมีเกี่ยวกับ วิญญาณของเด็กด้วยนะคะ บางบางบ้านอาจจะมีวิญญาณของเด็ก บางทีเด็กเขาก็มาให้เห็น อาจจะมาให้ลาภเราด้วยด้วยซ้ำนะคะ หรืออาจจะ แค่แบบว่าเราจูนตรงกัน เขาก็อาจจะมาให้เราเห็นนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะ ต้องเจอเหมือนกันนะคะ หมายถึงชาวธนูบางคนเท่านั้นค่ะ ไพ่สรุปได้ King of Cups กลับหัวนะคะ เป็นราชาถ้วย ก็เกี่ยวกับคนที่แบบเหมือนกับจริงๆราชาราชาถ้วยนี่ดีนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในอารมณ์ แล้วก็จะทำอะไรนี่ก็ คือมีความมั่นคงในอารมณ์โดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ว่าเก็บกดอะไรนะคะ เป็นคนที่ ถือว่าเป็นคนที่ดีทีเดียว แต่ว่าเดือนนี้ได้ไพ่กลับหัว แล้วข้างๆก็ยังมีดีวิวก็จะเป็นเรื่องของความลุ่มหลงโมเมา มักจะครับนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรักครอบครัวนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แต่ก็จะเป็นรักที่เหมือนกับลุ่มหลงรักซ้อน พวกรักสามเศร้า รวมถึงรักต่างวัยด้วยนะคะ เดือนนี้ก็จะให้ให้ให้ระวังเด็กจะนำปัญหามาให้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเด็กบุตรบริวารของเราหรือว่าเป็นคนที่เราไปชอบพอนะคะ การงานนะคะ กัมมะนี่ได้ไพ่ High Priestess ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ แล้วก็เรื่องการถูกหลอก เอ่อไพ่ปัตตนิหมายถึงคู่ค้าหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วน รวมถึงแฟนด้วยนะคะ ไพ่ปัตตนินี่จะได้ไพ่ Lovers Lover นี่ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็น เป็นงานเกี่ยวกับโซเชียลจะให้ผลดีทางด้านงานที่ต้องติดต่อค้าขายออนไลน์ รวมถึง ต่างประเทศนะคะ การติดต่อสื่อสารเจรจา พูดเขียนจะให้ผลดี ปากเป็นเอกพูดจานำโชคลาภเงินทองมาให้นะคะ เดือนนี้สำหรับคนที่มองหาอาชีพใหม่ๆ เพศเพศตรงข้ามก็จะนำโชคมาให้ หรือว่าให้คำที่ให้คำปรึกษาที่ดีได้นะคะ คือเดือนนี้ถ้าอยู่เฉยๆมันมันไม่ค่อยจะดีนะคะ คือเราจะต้องขยับหรือออกไป เหมือนออกออกไปหางานพบพบปะคนอื่นด้วยนะคะ ก็จะนำโชคมาให้นะคะ ไพ่อริได้ The Hermit กลับหัว Hermit นี่ก็เป็น เลขเก้าดาวเกตนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกี่ยวกับพวก สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับต่างๆ รวมถึงการพบปะเข้าสังคมออกไปสังคมภายนอกจะดี จริงๆ Hermit เขาหมายถึงว่า จะเป็นคนที่ชอบชอบอยู่คนเดียวอะทำอะไรก็ทำคนเดียวแล้วดีแต่ว่าเดือนนี้มันกลับหัวเพราะฉะนั้นการออกไปข้างนอกจะให้ผลดีกว่า อันนี้บางทีก็อาจจะหมายถึงการพูดคุยหรือว่าขายของผ่านโซเชียลนะคะคือเราไม่ได้เจอตัวตัวจริงอะเราก็แค่ออนไลน์คุยกัน หรือว่าเออเราออกไปขอความร่วมมือติดต่อปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหรือสังคมภายนอกนี่ก็จะให้ผลแล้วก็ให้โชคโชคที่ดีมากขึ้นนะคะ คือให้ผลสำเร็จนะคะ การเงินโชคลาภนะคะ ลาภะได้ไพ่ Hierophant พระสังฆราชนะคะ ก็เป็นไพ่ใหญ่นะคะเลขห้าด้วยก็จะได้โชคก้อนก้อนใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีโอกาสชิ้นโตๆเลยแหละ คือเสี่ยงโชคถูกรางวัลนะคะรวมถึงโอกาสแล้วก็การลงทุนธุรกิจใหม่ๆ ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ได้งาน ก็จะได้โชคนะคะได้โชคก้อนใหญ่ๆด้วย ส่วนไพ่กระดุมพระก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินจะได้ judgment กลับหัว ก็มีรายจ่ายหลายทางนะคะรายจ่ายหลายทางจ่ายเรื่องไม่จำเป็น คือ judgment นี่จะเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเป็นผลของการกระทำของเราด้วยนะคะอันนี้มันกลับหัวมักจะให้ผลทางด้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนว่าเป็นวิบากดีร้ายนะคะเรายืมเงินใครมาเราก็ต้องใช้คืน ไปทำบุญเสริมดวงนี้ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวาร คนรักแล้วก็พวกงานฉลองต่างๆสำหรับครอบครัวความรักนะคะก็มีไพ่เด็กเยอะเด็กเยอะมากนะคะก็บุตรบริวารนะคะเราก็ยุ่งอาจจะยุ่งเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือว่าทำทำอาชีพเกี่ยวกับเด็กๆนี่ก็จะให้ผลดีนะคะ แล้วก็บุตรบริวารก็จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้เรานะคะ แต่ว่า อืมถึงก็มีมีปัญหาเหมือนกันแต่ก็ส่วนน้อยนะคะ บางคนก็จะมีรักต่างวัย เดือนนี้ก็ระวังเรื่องถูกหลอกนะคะพวกมือที่สาม เราอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของมีเจ้าของโดยไม่รู้ตัว อีกด้านหนึ่งก็คือเราอาจจะมีแฟนแล้วแต่ว่าอาจจะ รู้สึกไปชอบกับอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ ด้านสุขภาพนะคะสุขภาพได้ Empress กลับหัว ก็มีเรื่องเจ็บป่วยนะคะหรือว่าไปหาหมออาจจะเป็นชาวธนูเองหรือว่า เป็นญาติผู้หญิงญาติผู้ใหญ่เป็นเป็นแม่เราหรือว่า เป็นแฟนเราก็ได้นะคะแต่เดือนนี้ก็การไปฉีดวัคซีนนี่ก็ถือว่าไปไปหาหมอเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่มีท้องคือตั้งครรภ์นี่ก็รักษาสุขภาพให้มากๆด้วยนะคะ สรุปชาวธนูเดือนนี้ก็งานดีนะคะมีโอกาสจะได้งานใหม่ สำหรับคนที่มองหางานใหม่หรือว่าตกงานนะคะ แล้วก็ให้ระวังก็คืออุบัติเหตุแล้วก็เรื่องเด็กๆนะคะเดือนนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง เสริมดวงก็คือไหว้พระสวดมนต์นะคะแต่จริงๆแนะนำให้ไปทำบุญถือศีล แล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทาง จบแล้วนะคะ ก็ขอให้ชาวธนูมีความสุขแล้วก็โชคดีทุกๆท่านนะคะ ก็ฟังกันสนุกๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องคุณมีองค์ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ